เออมีเองสวยที่นี่ ขอ เอ็น ที อาร์ แล้วกัน อ่ะฮิฮิฮิเอาแล้วดีเพื่อนท่านด้วยนะอยู่ผม LENTHAMAI กับ moodeng fruit นะครับนะ วันนี้เราจะมาสอนหาเอ่อ กีฟีดแล้วก็เอ่อ ผลมังกรกันนะครับนะผลมังกรนี่ทุกคนบอกเลยว่าหาง่ายมากนะครับคือการสุ่มนะก็สุ่มเรื่อยๆนะครับนะจะมีโอกาสออกนะครับนะซึ่งโอกาสออกน่าจะ น้อยมากนะครับนะเดี๋ยวรีวิวผลมังกรก่อนแล้วก็สอนทำกีฟีดนะผมยังไม่ทำเลยลืม นะผลมังกรนะครับ skill Z นะครับเป็นการยิงลำแสงไปประมาณนี้นะครับนะซึ่งจะสร้าง damage นะก็ต้องเล็งให้ดีๆหน่อย นี่นะครับ X ฮะเป็นการปล่อยกรงเล็บเอาไว้ เหมือนกรงเล็บมังกรนะฮะ skill skill C ฮะนี่เป็นการยิงแบบอะไรให้อย่างไปนะครับนะเหมือนแบบ ยิงพิฆาตอ่ะอืม นะครับ อันนั้นเป็น อ๋อ skill C นะฮะก็คือมันจะระเบิดได้นะถ้าโดนสมมติตี แต่ซีคูรานามากทุกคน นะ แล้วก็ V ฮะแปลงร่างเป็นเอ่อ มังกรจากดราก้อนบอลนะ เทพเจ้ามังกร ขอพรได้ร้อยข้อ ส่วน skill นะ skill เหมือนเดิมนะ skill จะไม่เปลี่ยนนะครับนะอ่ะ skill จะเหมือนเดิมเลยนะครับ สมุนมังกรนะ ก็สามารถบินได้นะอ่ะกด F นะฮะบินได้นะครับ แต่ว่าการบินนะค่อนข้างที่จะช้านะจะช้ากว่าผลแสงเยอะเลย นะฮะ อืม ปิดไปก็ช้าเหมือนเดิมทุกคนนี่ เอาละต่อไปทำกีฟีนี่หว่าขออนุญาตเปลี่ยนผลแสงก่อนนะนะ เอา อ่าผมน่าสุ่มไปแล้วเนอะ เนาะสักครู่นเปลี่ยนผลแสงดีกว่า เอ๊ะไม่อะไรใช้นี่แหละเกียดเปลี่ยน นะฮะวิธีทำนะครับนะก็คือเราต้องมีในส่วนของออฟออฟดาร์นะซึ่ง ได้ครับ โอ้ย ในการตีแอตตานะครับนะแล้วก็เวลตันใหม่นะเป็น ห้าสิบล้านนะอืมก็ one shot ได้ทุกตัวในเกมตอนนี้นะครับนะ ถ้าใครมีซูนะ วี สองนี่คือแบบ สุดโหดแล้วเนี่ยนะครับคือแบบ one shot ได้หมดอะ ดูนะ ไปไปมาสเกล ตายนะครับนะจะมีการ มีการ drop เอา dark นะซึ่งนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ให้เราไปเลยนะไป เดี๋ยวเราจะเสกบอสกีฟีดูนะนะแล้วทำยังไงนะครับนะไป เอ้ยต้องต้องหาอันปะหาอันดีกว่า เผื่อลืมลืมลืมต้องมีเผื่อไว้อันหนึ่งโอเค เกี่ยวไปดีเลย X เรียบร้อยฮะไป เออบินไป ทำกีฟีนะครับจะใช้ออฟรัสในการเสกนะซึ่งบอสอ่ะจะเกิดเอ่อ อยู่แค่ห้าสิบวิก็คือในห้าสิบวินั้นต้องตีให้ตายนะครับนะอ่ะสำหรับบอสกีฟีนะอืม รัก เอ็น ที อาร์ ลำลา ก็จะอยู่เกาะข้างๆเกาะบอสเลยครับนะ อยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะ จะอยู่นี่เลยนะนะ เป็นเกาะใหม่นะ ก็ให้ทำการเสกบอสไปฮะ ซึ่งผมได้มี orb dark อันหนึ่งปะ อันนี้มัน orb dark ตอนนี้มีสองอันเนอะก็ได้อยู่ นะฮะ นี่ จะเป็นการ drop เอ่อเบฮิอะไรอย่างนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Femto ผ้าคลุมนะสิบมาร์คห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ผมก็เสกไปเลยนะครับ เมื่อวานผมก็ทำเรียบร้อยแล้วทุกคนคือแบบตัวเดียวมัน drop ไปนะ อ่ะ อันนี้ก็ปึ๊บไม่ drop ไปเลยนะครับนะ ตัวที่ทำนะครับจะอยู่นี้เลยนะครับนะนี่ตรงนี้อยู่นี้เลย ก็ orb dark เบน Femto เลือดนะครับ แล้วก็หน้ากากผมดำนะครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้ว ไปทำเลยดีกว่านะ อ่าต้องใช้โอมาร์คแล้วก็เบฮิ เดี๋ยววะ มีบลัด นี่ไง กดไปแล้วทุกคน อ้าว เฮ้ย ผมดำอ่ะอ๋อใน black hair ลืม ปึ๊บ กดไป นี่เรียบร้อยฮะ เราได้ที่เรียบร้อยนะ เป็นระดับเลยวะ เป็นระดับ เอส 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 นะฮะ สูงกว่าสุคุนะด้วยซ้ำทุกคน อ้าว อ่า เรียบร้อยใช่ละ อ่ะรีวิวหน่อยดีกว่าทุกคนนะ ก็ skill ได้เหมือนแบบ เอ่อ อันนั้นหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ เหมือนปะอ่ะ Z ก็แปลงร่าง เออ กูจะ เอ็น ดี อาร์ เมียมึง เออ เมียมึงเป็นของกู ถวายดวงใจ ถวายน้ำมาก เลิกต่อยกูยิกเค นี่เฮ้ยแต่นี้แปลงร่างมีเอฟเฟกต์แล้ว X ฮะ เฮ้ย skill เปลี่ยนไว้ skill C ฮะ อ๋อเป็นดาววนๆ skill V น่าเป็นท่าต่อตำนาน จะต่อไหมไม่รู้ เฮ้ยแต่แต่ V แต่ V แต่ C นี่ อืม ค่อนข้างโกงนะ C skill V นักต่อตำนานหรือเปล่า อ๋อ V ทำอะไรอ่ะ V มันเสกอะไรอย่างมานะคนไม่ใช่ท่าต่อตำนานนะนี่เป็นท่าต่อเหมือน <laughs> แบบที่แล้วนะครับนะ ก็มีมานี้นะครับรักษาวิธีการทำเอ่อ Femto มาร์กนะ เอ้ยไม่ใช่เด็กีฟีดแล้วกัน ขอเรียกกีฟีดแล้วกันนะ เรียกง่ายกว่านะครับนะต้อง เอ็น ที อาร์ ตำนานนะครับนะ ก็สคริปต์นี้มีวันนี้ทุกคนนะ ส่วนอีเต้อะเดี๋ยวผมนั่งหาก่อนนะครับนะ มันมีอีเต้มาใหม่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปนั่งหาให้แล้วกันนะครับนะ อ่ะสคริปต์นี้ขอตัวลาก่อน เดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้า บายจ้ะ